คลิปนี้เป็นวิธีลบข้อมูลที่ซ้ำออกแบบอัตโนมัตินะครับ ใครมีข้อมูลที่ซ้ำเป็นหลายพันข้อมูล มานั่งลบ ตาเปียกตาแฉะนะครับ ใครที่ลองวิธีที่ผมเคยให้ไปก่อนหน้าแล้ว รู้สึกว่ามันเยอะเสียเหลือเกิน มันซ้ำกันเยอะมากนะครับ เราจะให้มันลบออก วิธีนี้มันจะลบ แถวที่ข้อมูลซ้ำแบบนี้ออกนะครับ แต่จะเหลือแถวแรกไว้นะ นอกนั้นที่มันซ้ำมันจะลบออกทั้งหมด อย่างเช่นว่าบาร์โค้ดเนี่ยบาร์โค้ดซ้ำกันนะครับ แถวนี้แถวนี้ก็ซ้ำกันนะครับเขาจะเก็บแถวแรกไว้นะครับ วิธีนี้ เป็นวิธีง่ายไปดูกันนะครับ ให้เราไปตรงที่ ข้างบน เดี๋ยวให้เราไปคุมดำก่อนนะ คุมเหมือนกัน ตัว A นะครับ คอลัมน์ A ต้องการที่จะลบคอลัมน์ไหนที่มันซ้ำเราก็คุมคอลัมน์นั้นนะครับ แล้วก็กดไปตรงที่ Data นะครับ แล้วก็ เลื่อนลงมาหาคำว่า Data Clean Up มาตรงขวามือนะครับ จะมีคำว่า removeduplicate ตรงนี้นะครับ แล้วก็ กดเข้าไปได้เลยนะ Select all column A นะครับ ตามที่เรา ได้เลือกไว้ แล้วก็ถ้าใครมี header แบบนี้นะครับ แบบว่าเปิดไปอีกหน้านึงก็มี header เหมือนกันก็คือมีหัวข้อเหมือนกัน หัวข้อหัวข้อไปเรื่อย เราก็ต้องติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าไม่ติ๊กมันจะลบไปทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้น ของผมมี header แค่อันเดียว มี header แค่อันเดียวก็ไม่เป็นไรก็แค่ติ๊กไว้ header เฉย แล้วกด remove duplicate ครับ ปุ๊บ เขาจะสรุปออกมาให้เรานะครับว่า remove ไปเท่าไหร่ จำนวน duplicate ก็คือจำนวนแถวที่โดนลบไป 200 กว่าแถว ก็ถือว่าเยอะมากพอสมควรนะครับ 200 แถวนี้ <laughs> เรามาไล่ดูแบบแทบจะปวดมือปวดตาเสียเวลาด้วยนะฮะ 3,200 unique row remain ก็คือประมาณ 3,000 แถวทั้งหมดเหลืออยู่ประมาณ 3,218 แถวประมาณนี้นะครับ โอเคดูนะครับ จุดที่โดนไฮไลท์สีเขียวไปก่อนหน้านี้ก็จะออกไปหมดแล้ว ก็คือไม่มีข้อมูลไหนที่มันซ้ำกันแล้วนะครับ ตอนนี้นะ ฮะ เป็นข้อมูลแบบปกติแล้วนะครับ